สวัสดีครับ มาดูวิธีการตั้งค่าเซ็นเซอร์ประตูยี่ห้อ SONOFF นะครับ เป็นเซ็นเซอร์เตือนเปิดปิดประตู ปกติแล้วก็ต้องติดกับประตูลักษณะแบบนี้นะครับ ประกบบานประตูแล้วก็วงกบนะครับ สังเกตดูไฟจะกระพริบสีส้มแบบนี้แสดงว่าเขาเชื่อมต่อ Wi-Fi ไม่ได้นะครับ เนื่องจากมีการย้ายมาติดอีก Wi-Fi ตัวหนึ่งนะครับ วิธีง่ายๆ ก็อันดับแรกเราก็ต้องเข้าแอป eWeLink เตรียมเอาไว้นะครับ เปิดล้อไปเลยแบบนี้ แล้วก็หลังจากนั้นนะครับให้ reset ตัวเซนเซอร์นะครับ ตัวนี้ผมใส่แบตไว้แล้วนะ ให้จิ้มที่ปุ่ม reset ทิ้งไว้ประมาณ 5 วินาที จนไฟกระพริบรัวๆนะครับ มาแล้วกระพริบรัวๆแบบนี้นะครับ หลังจากนั้นเราก็เข้ามาที่แอป eWeLink นะครับ แล้วก็กดปุ่มเครื่องหมายบวกเพื่อเป็นการเพิ่ม อย่าลืมว่าเราต้องเชื่อมต่อแบบบลูทูธนะครับ กดที่ปุ่มบลูทูธนะครับ ประมาณนี้เลยจะมีอุปกรณ์ขึ้นมานะครับ แล้วก็กดเข้าไปเลย หลังจากนั้นก็จะขึ้นให้เราเลือก Wi-Fi นะครับ อยู่ที่ว่าเราใช้ Wi-Fi ตัวไหน ซึ่งถ้าไม่มีนะครับของผมยังไม่ขึ้นนะ ก็แสดงว่าเชื่อมต่อ Wi-Fi 5 กิกอยู่ ซึ่งไม่รองรับ ปกติแล้วก็ต้องเชื่อมต่อ Wi-Fi 2.4 นะครับ เราก็ไปเปลี่ยนเป็น Wi-Fi 2.4 ซึ่งเป็นชื่อ Max 2 นะครับ หลังจากเชื่อมต่อแล้วก็กลับมาที่แอปนะครับ ยกเลิกก่อน เข้าไปเริ่มใหม่นะครับ กดที่ปุ่มบลูทูธเช่นเดิม แล้วก็รอสักครู่ มาแล้วนะครับ หลังจากนั้นก็ดูว่ามีชื่อ Wi-Fi ของเราหรือเปล่านะครับ Max 2 โผล่แล้ว เช็คชื่อแล้วก็รหัสอีกครั้งหนึ่งก็จัดเก็บนะครับ เรียบร้อย รอสักครู่นะครับ ซึ่งกระบวนการนี้ควรจะต้องเร็วมาก โอเคมาแล้ว จะเปลี่ยนชื่อหรือไม่ก็ได้นะครับ ผมไม่เปลี่ยนนะ เดี๋ยวค่อยมาเปลี่ยนที่หลังก็ได้นะครับ แล้วก็กดโอเคต่อไปนะครับ จะเห็นว่ามีชื่อใหม่โผล่ขึ้นมาแล้วนะครับ เราสามารถเปลี่ยนชื่อตรงนี้ก็ได้นะครับ แล้วก็มาตั้งค่าก็ได้สำหรับการตั้งค่าก็ไม่มีอะไร ถ้าเกิดอยากทราบการตั้งค่าอย่างละเอียดก็กลับไปดูคลิปที่แล้วนะครับสำหรับการทดสอบนะครับ ก็แค่วางลักษณะประชิดเท่านั้นเอง แล้วก็เลื่อนเนี่ยครับ ถ้าเกิดทำงานได้แบบนี้แสดงว่าเขาสั่งงานผ่าน Wi-Fi แล้วนะ ผมลืมไปนิดนึงนะครับ ตอนที่เราใส่แบตเนี่ย ก็ใส่ง่ายๆนะครับ ใช้ไขควง แงะแบบนี้เลยนะครับ บิดนิดนึงนะ เป็นไขควงไฟฟ้าสีเหลืองนะครับ บิดก็จะเห็นที่ใส่ถ่านขนาด 3A แบบนี้นะครับ ก็ใส่เข้าไป จะเป็นแบบชาร์จ หรือเป็นถ่านแบบอัลคาไลน์แบบไม่ชาร์จก็ได้นะครับ เท่านั้นเองวิธีการใส่ก็ง่ายๆนะครับ แล้วเราก็พร้อมติดในการติดก็แค่ติดให้ถูกด้าน เขาให้กาวสองหน้ามาแล้วนะครับ ติดให้พอดีนะ ลองสังเกตดูดีๆ จะมีเป็นรอยสี่เหลี่ยมให้นะครับ ก็ติดลงร่องพอดีเลยนี่นะครับ สี่เหลี่ยมสองด้าน ตัวเล็กเสร็จแล้ว ส่วนตัวใหญ่ก็ติดลงไปเลยตามนี้นะครับ โอเค เรียบร้อยนะครับ ผมมีการใช้งานอยู่แล้วเป็นเวอร์ชั่นแรกๆนะครับ ที่ต่อ Wi-Fi ไม่ได้นะครับ จะส่งเสียงเตือน แต่ผมมีตัวนี้เพิ่มเติมนะครับ ก็ติดไว้ตรงที่บริเวณสูงนิดนึงจากมือเด็ก เป็นทางเลื่อนของประตูกระจกนะครับ เลื่อนเข้าเลื่อนออก จะติดด้านบนก็ได้นะ แต่ว่าพื้นที่ค่อนข้างลำบากนะครับ เอาบริเวณที่เหมาะแล้วกันนะครับ ประตูเลื่อนเปิดอยู่แล้ว เราก็ติดตรงนี้ก็ได้นะครับ ง่ายๆเท่านี้เอง แล้วก็ทดสอบทางมือถือ ถ้าทดสอบได้แล้วก็ถือว่าเรียบร้อยนะครับ เท่านั้นเอง ที่เหลืออยู่ก็ปล่อยให้เขาทำงาน แล้วก็รอเปลี่ยนแบตตอนแบตอ่อนหรือแบตหมด จะมีเตือนอยู่ในแอปอยู่แล้วนะครับ ในหน้าแรกนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็เป็นวิธีการตั้งค่าง่ายๆ เพื่อใช้งานอย่างรวดเร็วนะครับ ถ้าเกิดมีคำถามก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มาสั้นๆเลยเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณที่รับชมครับ สวัสดีครับ